สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่นิยมรับประทานผลสดให้ประโยชน์ในการบำรุงผิวพรรณ ดูแลสายตา ล้างสารพิษที่สะสมในร่างกาย นอกจากนี้แล้วยังมีการแปรรูปสตรอเบอรี่ในรูปแบบต่างๆ เราไปฟังรายละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะ
ค่ะ สตรอเบอรี่จะเป็นผลไม้ที่นิยมรับประทานและก็มีรสชาติอร่อย นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณทางสมุนไพร เนื่องจากมีสารสำคัญคือ แอนโทไซยานิน ควาเซติน และแคมเฟอรอล ที่มีสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ลดไขมันในเลือด ลดความเสี่ยงในการเกิดเซลล์มะเร็งได้ ปัจจุบันมีการนำเอาสตรอเบอรี่ไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บำรุงร่างกาย นอกจากนี้สารสกัดจากสตรอเบอรี่ยังนำไปใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของครีม โลชั่น ซีรั่ม เพื่อช่วยทำให้มีการผลัดเซลล์ผิว ลดจุดด่างดำ ทำให้ผิวดูใสกระจ่าง และบำรุงผิวพรรณด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดี